นะไม่แสนแปดพูดไปเลยนะคะสวยๆงามๆเพราะเราขายความจริงค่ะถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วทำไมพี่ขวัญกล้าพูดที่อื่นขายกันเจ็ดแสนกว่านะจ๊ะปีสองพันสิบห้าเครื่องดีเซลนะ สวัสดีค่ะสวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะพบกับพี่ขวัญนะคะวันนี้นะคะเอารถยอดฮิตพี่ขวัญบอกเลยตอนนี้อยู่ในเต็นท์สี่คันจองหมดทั้งสี่คันใครมองหาเวนจูรี่เครื่องดีเซลอยู่เกียร์ออโต้นะคะคันนี้รีบจับรีบจองค่ะ ราคาพิเศษจาก เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบห้า เอาไปราคาพิเศษเท่าๆกันไปเลย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะคันนี้นะแต่ถ้าลูกค้าเครดิตไปกับดอกเบี้ยพิเศษได้ก็ยังถูกกว่าที่อื่นอยู่ดีนะดอกเบี้ยปกติกฤษฎากู๊ดคาร์ ก็ยังถูกกว่าที่อื่นมาก ที่สุดอันนี้เพิ่งมาเลยเนาะน้องโนนะเนี่ยค่ะสีเดิมๆเลยนะคะเนี่ยสเก็ตเนี่ยมองให้เห็นเลยว่ารถเดิมๆมากๆเลยค่ะคันนี้ยังไม่มีการเก็บสีคันนี้ยังไม่มีการเก็บงานคันนี้สวยมากค่ะลูกค้านะคะปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้เครื่องดีเซลนะภายในอุ้ยภายในเบาะสีสวยจ้าภายในเบาะสีสวยเข้ามาดูได้เลยลูกค้าท่านใดที่อยากได้เวนจูรี่เกียร์ออโต้พวงมาลัย power แอร์แบ็กคู่นะคะและเป็นเบาะเบาะหนังสีสีครีมเขาเรียกสีครีมเนาะหรือสีเบจบอกคันนั้นทำไมหันหลังอย่างนั้นล่ะคะพี่ขวัญอ๋อมันหมุนคุยกันได้ค่ะคุณลูกค้าหมุนคุยกันเลยค่ะลูกค้าขานะคะแต่ถ้าใครอยากเอาไปแต่ง VIP ทำทำคอนโซลกั้นตรงนี้กระจกกั้นกลางเหมือนโฟล์คาราเวล feel คาราเวลได้เลยนะขึ้นมานี่แอร์เย็นฉ่ำเลยมาดูเลยนะคอนโซลคอนโซล ถ่ายให้ลูกค้าดูเลยค่ะสวยมากๆสวยมากๆเลยนะคะคันนี้เกียร์ออโต้หัวเกียร์นะไอ้นี่สบายเลย ไม่มีช้ำนะคะคันนี้พี่ขวัญดูนะไม่แสนแปดพูดไปเลยนะคะสวยๆงามๆเพราะเราขายความจริงค่ะรถสวยก็สวยรถไม่สวยแล้วก็บอกไม่สวยไปเลยค่ะบ้านบ้านบางแดดยังไม่ได้ใช้นะคะเนี่ย ยังไม่มีใครแกะนะคะเพดงเพดานสวยหมดไฟเฟยใช้ได้เลยนะเบาะด้านหลังนะคะสามารถพับขึ้นเหมือน Fortuner เหมือนรถตู้คอมพิวเตอร์ทั่วไป พับขึ้นไปเก็บเลยนะคะ แล้วเราใช้อเนกประสงค์เราเลยแล้วไม่ต้องกลัวว่าตัวแขวนตัวนี้จะหลุดเพราะว่าความแข็งแรงมันสูงค่ะมันใช้สำหรับไว้พับเก็บเบาะอยู่แล้วคันนี้นะคะปี สองพันสิบห้า ขายเพียงแค่สาม หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถูกที่สุดในประเทศไทยแล้ว ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วทำไมพี่ขวัญกล้าพูดที่อื่นขายกันเจ็ดแสนกว่านะจ๊ะปี สองพันสิบห้า เครื่องดีเซลนะมาดูตามมือพี่ขวัญเนี่ยฝุ่นยังอยู่ อันนี้เดิมๆเลยอันนี้เดิมๆเลยไฟไม่มีแตกค่ะโช้คใหม่ค่ะใช้งานต่อได้เลยโช้คใหม่ค่ะใช้งานต่อเลยเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คนะโช้คใช้ดีอยู่แล้วไฟไม่มีแตกนะคะสีทับทิมเนี่ยมองเข้าไปลึกๆก็ไม่มีแตกอันนี้นะคะบอกบอกไว้เลยว่าออปชั่นของเขาก็เต็มเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะคะคันนี้เนี่ยสามารถนั่งคุยชิวๆเบาะอันนั้นก็หมุนได้เหมือนกันหัวหมอนเก็บไว้เพราะว่าฝั่งนั้นเราเก็บขึ้นหัวหมอนของเบาะที่พับไว้นะคะลูกค้าเปิดไหมคะอ่าเปิดหน่อยนะโชว์เลยค่ะโชว์พร้อมๆกัน ใสๆเนียนๆเลยค่ะลูกค้าขานี่นะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อลมเบรกนะคะสายท่อยางนะ ตึงเปี้ยค่ะไม่มีแตกค่ะไม่มีแห้งกรอบนะคะแห้งกรอบมาจากการไม่ดูแลของลูกค้านะคะอาจจะตากแดดบ้างขนาดอยู่ข้างในถ้ารถตากแดดก็มีผลจาก ข้างนอกสู่ข้างในนะคะเพราะอากาศมันร้อนแต่ถือว่ารถคันนี้เงาแวบอยู่ถือว่ารถคันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตเอยนะคะมาร์คศูนย์เอยหรือว่าเม็ดอาร์ตเขากลมๆเนี่ยจากศูนย์เลยนะคะลูกค้าถือว่าสมบูรณ์แบบ เอาไปเก้าสิบคันนี้เอาไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือสองป่ะ นะคะน้ำยาแอร์ไม่ต้องเช็คเลยเพราะเย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้พี่ขวัญขึ้นไปนั่งน้ำยาแอร์ไม่ต้องเช็คเลยเพราะพี่ขวัญขึ้นไปแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะน้ำก็ยังเนี่ยค่ะเติมพอดีพอดีนะคะลูกค้าเก่านะคะดูแลมาดีมากอันนี้นะที่ปัดน้ำฝนนะคะเขาเติมเยอะไปหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้ค่ะนะคะดูสิคะเนี่ยลูกค้าค่ะนี่ยางเดิมๆเนี่ยนะเนี่ยพี่ขวัญดูไอหมุนเลยแล้วกันเนี่ย ดูเนี่ยเดิมๆเลยนะไม่มีการนี่เลยนะคะลูกค้าเนี่ย เนี่ยกิ๊บเดิมเขาเลยกิ๊บเดิมเขาเลยเนี่ยโอ้โห นี่แค่อุปกรณ์ด้านด้านน็อตด้านหน้านะคะกิ๊บเกิบอยู่ครบหมดวันนี้สวัสดีค่ะ